อย่าพลาด 7 ผลไม้บำรุงหัวใจลดการเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ โรคหัวใจครับเป็นโรคครับ ที่น่ากลัวมากครับเพราะว่า เป็นโรคอันดับต้นๆครับของการที่ฆ่าชีวิตของคนทั่วโลกรวมถึงคนในประเทศของเราครับดังนั้นครับเราจึงจำเป็นต้องใส่ใจดูแลหัวใจของเราครับจะทำให้หัวใจของเราอยู่กับเราไปนานๆครับใครที่หัวใจอ่อนแอหรือว่าหัวใจหวั่นไหวครับก็สามารถกินผลไม้นี้ได้ด้วยเหมือนกันครับกับ7ผลไม้ที่ดูแลหัวใจ 1 ครับ อะโวคาโดครับ ช่วยทำให้หัวใจของเราครับทำงานได้ดีขึ้นครับช่วยลดอาการเสี่ยงของ โรคเส้น เลือดหัวใจตีบ แล้วก็หัวใจวายครับอะโวคาโดครับช่วยลดไขมันชนิดเลวครับแล้วก็สร้างไขมันชนิด ดีครับให้แก่ร่างกายของเราแล้วก็ยังมีโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 ครับที่มีส่วนช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ครับแล้วก็ลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือดครับยังช่วยนะครับให้การไหลเวียนของเลือดเราครับดีขึ้นครับผม ช่วยนะครับป้องกันการเกิด โรคหลอดเลือดหัวใจได้อีกด้วยครับเพื่อนอะโวคาโดครับทานวันละ1ลูกก็เพียงพอแก่ ร่างกายของเราแล้วก็ช่วยดูแลหัวใจของเราได้ครับเพื่อนๆ 2ครับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ครับที่มีรสชาติที่เปรี้ยวแต่ดีกับหัวใจของเราครับ มีคุณสมบัติครับช่วยป้องกันการเกิดไขมันอุดตันในหลอดเลือดหัวใจของเราครับดูแลหัวใจของเราให้แข็งแรงครับอีกทั้งนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระครับป้องกันมะเร็งและนะครับช่วยดูแลหัวใจของเราให้ทำงานดีครับรวมถึงดูแลระบบเลือดในร่างกายของเราด้วยครับเพื่อนๆ 3ครับทับทิม ในทับทิมครับ มีประโยชน์ต่อหัวใจของเรามากๆเลยครับเพราะว่าช่วยลดไขมันในเลือดครับป้องกันอุดตันในหลอดเลือดลดการแข็งตัวของหลอดเลือดแดงได้อีกครับอีกทั้งนะครับยังช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจครับและก็ช่วยลดน้ำหนักควบคุมไขมันครับ หรือว่าก็คือกำจัดไขมันครับเราควรนะครับรับประทานเจ้าทับทิมเป็นประจำครับเพราะว่ามันช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายช่วยกระตุ้น ระบบเลือดของเราครับให้ไหลเวียนดีอีกด้วยและก็ช่วยลดการเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบตันได้อีกครับเพื่อนๆทุกคน 4 ครับแตงโมครับที่เพื่อนๆทุกคนรู้จักอย่างแน่นอนครับผมเพราะว่าเจ้าแตงโมนะครับ ช่วยลดไขมันในเลือดครับป้องกันการอุดตันในหลอดเลือดลดการแข็งตัวของหลอดเลือดแดงอีกด้วยนะครับเพื่อนๆช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับควร หมั่นทานให้เป็นประจำครับผม 5. น้ำมะพร้าวครับไม่รวมเนื้อนะครับ การดื่มน้ำมะพร้าวครับจะช่วยลดคอเลสเตอรอลครับที่ไม่ดีและช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลที่ดีให้แก่ร่างกายของเรารวมถึงดีต่อหัวใจครับและก็หลอดเลือดของเราอีกด้วยครับยังช่วยป้องกันการก่อตัวของลิ่มเลือดครับที่ช่วยลดความเสี่ยง ในการเป็นโรคหัวใจวายและก็หลอดเลือดสมองได้อีกครับอีกทั้งนะครับในน้ำมะพร้าวครับเพื่อนๆ ช่วยดูแลผิวพรรณของเราครับควรทาน น้ำมะพร้าวครับให้ได้ทุกวันนะครับรับรองมีประโยชน์วันละ1แก้วก็เพียงพอครับหรือว่าประมาณ1ลูกครับเพื่อนๆ6ครับแอปเปิลครับ ในแอปเปิลครับอุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพครับช่วยต้านการอักเสบของร่างกายช่วยป้องกันการอุดตันของเลือดครับช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีครับแล้วก็อีกทั้งนะครับยังมีสารต้านอนุมูลอิสระครับผมที่ช่วยลดความดันโลหิตที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคหัวใจครับแล้วก็ยังเหมาะสำหรับครับคนที่ลดความอ้วนครับผมก็กินแอปเปิลช่วยทั้งดูแลหัวใจและก็ดูแลสุขภาพและก็ลดความอ้วนไปด้วยครับเพื่อนๆ7ครับกล้วยครับ ในกล้วยนะครับมีคุณค่าสารอาหารโภชนาการที่สูงมากครับแล้วก็หลากหลายเลยครับโดยเฉพาะนะครับมีสารที่ช่วยดูแลหัวใจของเราครับเพราะกล้วยอุดมไปด้วยไฟเบอร์โพแทสเซียมแมกนีเซียมครับซึ่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้ครับล้วนแล้วนะครับช่วยควบคุมความดันโลหิตให้แก่ร่างกายป้องกันไม่ให้ความดันโลหิตสูงที่ จะเป็นสาเหตุหนึ่งครับที่ให้เกิดโรคหัวใจได้ครับผมก็ควรทานวันละ 1-2 ลูกก็เพียงพอต่อร่างกายของเราครับเพื่อนๆทุกคน